คุณเป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเลขาส่วนตัวค่ะ
เลขาหรือเลไข่เนี่ย แต่ก่อนอยู่เมืองพลใช่ไหม
ทำไมคะ
ขายมั่ม <laughs> เอ้ยตาม
ครับท่าน
เราอยู่แถวไหนเนี่ย
แถวบางปะกงครับท่าน
บางปะกงนี่ใช่ไหมอ๋อ ขาย
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้อ่อนน้อมถ่อมตนมากเลย
ค่ะ
ขอสอบถามเลยน้อง
ว่าไงคะ
เห็นเขาประกาศขายที่นี่นะครับ
อ๋อค่ะมาถูกที่แล้วค่ะ
อ๋อ
หนูเป็นเลขาส่วนตัวของเสี่ยบุญชนะค่ะ
อ๋อเสียบุญชนะ
ค่ะแถวนี้ใคร้ก็รู้จักเสี่ยค่ะ
โอ อ๋อเห็นประกาศขายแปลงนี้
ค่ะ
แปลงนี้ราคาเท่าไหร่นะ
3.5 ล้าน
3.5 ล้าน อ๋ออุ้ยทำเลดีนะ
นี่อยู่ใกล้วัดด้วยนะคะอยู่ใกล้วัดติดถนนด้วย
ฮะ วัดอะไร
วัด เสมขาวค่ะ
แสมขาว
แสมขาว
สมขาว
อ๋อ เป็นมุก
ตลกนะตลกอ๋อตลกไม่ผมขับรถผ่านจะไปกรุงเทพ
ค่ะ
ก็เห็นว่าติดป้ายราคาขายทำเลดีขนาดนี้ทำไมขายแค่3.5 ล้านล่ะ
โอ้โห
ตรงนี้เป็นคลองด้วย
เป็นคลองแล้วก็เนี่ยจะเจริญด้วยถนนเนี่ยจะเป็น8
ถนน
เลนแล้วค่ะ
อ๋อเขาจะขยายเป็น8 เลนแล้ว
ค่ะเนี่ย
ถนนอะไรนะสุขุมวิทอะไรนะ
สุขุมวิทอะไรเนี่ยนะคะ
ได้ข่าวมาว่าจะมีท่าเรือเปิดใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ท่าเรือน้ำลึกนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้า
รับรองว่าเจริญมากค่ะ
นี่ไอ้ตามมึงดูไว้คนมองการไกลอย่างประธานฮ่างนี่ซื้อวันนี้อีกไม่กี่ปีอัพราคา
อืม เป็น10 ล้านเลยค่ะ
เป็น10 ล้านโอ้โหมีเยอะนะอุ้ยอันนี้ถนนสาธารณะหรือไง
สาธารณะค่ะตอนนี้เป็น โอ้โห
กว้างประมาณกี่เมตรนี่
ประมาณ12 เมตรค่ะ
12อุ้ยเนี่ยเขาเขียน8 เมตร
อ๋อก็
12คุณมีข้อมูลจริงไหมนี่
ข้อมูลจริงป่ะนี่
ถนนสาธารณะ เสียบุญชนะ
บางเลนบางเลน
ยกให้เป็นสาธารณะ8 เลน
8 เลนค่ะ
ทางซ้ายก็ถนน
ใช่ค่ะ
ตรงหน้าถนน
ใช่ค่ะ
มีคลอง
มีคลอง
ตรงนู้นจะเป็น8 เลนอีก
8 เลนอาจจะเป็น16 เลนก็ได้ค่ะ
อ๋อใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย
เยอะแยะแถวใกล้ในเมืองด้วยค่ะบางปะกง
คุณเป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเลขาส่วนตัวค่ะ
เลขาหรือเลไข่เนี่ย แต่ก่อนอยู่เมืองพลใช่ไหม
ทำไมคะ
ขายมั่ม
โอ้ท่านประธานนี่เป็นคนตลกนะคะ
เอออ่ะ แต่ผมขอคิดดูก่อนสัก 2-3 วันได้ไหมถ้าไร่ละ3.5 ล้านนี่
ไม่ต้องคิดค่ะเดี๋ยวติดต่อกับหนูโดยตรงเลยเดี๋ยวหนูจะ ลดให้ ประธานเป็นพิเศษ
เหลือเท่าไหร่
สัก1.5 ล้าน
เหลือไร่ละ1.5 ล้าน
เอ้า3 ล้านลดเหลือ1.5 ล้าน
3.5 ล้านก็ถูกแล้วนะ ยังจะลดอีก
ลดอีกเดี๋ยวหนูจัดการเองเรื่องเอกสาร
จัดการเอกสาร เออ เแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปตามนี้ มันแปลกๆนะตามนะ
แปลกๆท่านผมว่าแปลก
แต่ก็มีป้ายมีเอกสารอะไรถูกต้องนะแต่การซื้อขายที่ดินมันไม่ได้มาซื้อขายกล้วยทอดกล้วยฉาบนะ
ใช่ผมว่าอยู่
เงินเป็นล้าน ติดต่อซื้อได้ที่ไหนครับ
อ๋อที่หนูเลยค่ะคนเดียวเลยค่ะ
ที่หนูคนเดียวเลย
คนเดียวเลยค่ะเพราะว่าเสีย
ขอ อนุญาตกระซิบกับลูกน้องแป๊บหนึ่งนะ
เขา โอเคค่ะ
ไม่ได้ซื้อขายกล้วยทอดกล้วยฉาบนะตามนะ
ใช่ผมว่าแปลก
ที่ดินเป็นล้านเราก็ต้องติดต่อเสียโดยตรงสิ ใช่ไหมล่ะต้องเอะใจด้วยเราเป็นระดับผู้บริหารมองการไกลมา
ค่ะ
เดี๋ยว
ตกลงว่าให้หนูจัดการให้นะคะเดี๋ยวหนูขอบัตรประชาชนแล้วก็หนูขอทะเบียนบ้านแล้วก็หนูขอ
ยังครับ ยังก่อน
statement
เดี๋ยวมันเป็นเรื่องเป็นราวมันจะได้ขึ้นลงขึ้นศาลมันจะยากผมต้องอะไรที่ชัวร์ๆแบบมั่นใจนะครับคนที่เขามีวุฒิภาวะก็จะมองออกนะหนูแต่งตัวก็ไม่เหมือนแล้วแต่ว่าจะให้หนูพาเดินดูก็ได้ไป ส่วนจะซื้อจะขายนั้น เป็นเรื่อง ที่จะตัดสินใจเอง
แต่หนูให้1.5 ล้านนะคะ
ยิ่งราคาถูกมันยิ่งแปลกใจนะ แต่งตัวไม่นะ
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว
มาทำอะไรครับนี่
ผมมาซื้อที่ครับนี่ครับมากับผู้จัดการเสี่ยบุญชนะนี่
ดูป้ายนะครับ อ่านป้ายชัดเจนครับ
มานี่ติดต่อทำสัญญาและชำระเงินเกี่ยวกับการซื้อขายและถมที่ดินกับนายบุญชนะบุษดีเท่านั้นอ๋อเบอร์โทรก็มีโอ้โหกูโง่มาตั้งนาน
เท่านั้น ไอ้นี่มันแอบอ้าง
อย่าบ้าง
ปลอมแปลงเอกสารทุกอย่างเลยคุณจะไปเชื่อมันถ้าจะซื้อขายต้องโดยตรงเลยครับ
โอ้ ต้องโดยตรงโอ้ไอ้นี่มันแกล้งตีสนิทกับเสียแล้ว
ใช่
เห็นว่าเป็นคนสนิทและแอบอ้าง
แอบอ้างปลอมลายเซ็นทุกอย่าง
โอ้โห
คุณอย่าไปเชื่อ เนี่ยซื้อโดยตรงเลย
ไอ้ตาม
ๆเอาไงท่าน
กับเสีย
จัดการมัน โอ้ขอบคุณมากที่คุณมาแล้วมีใครเคยซื้อได้ไหมที่แถวนี้
คุณ ได้ครับได้ต้องโดยตรงเลยครับกับ
อ๋อ อ๋อ
เสีย
อ๋อ
สวัสดีครับ
เอาครับผม
มาทำอะไรครับผม
ว่าจะมาซื้อที่ก็กลัวไม่มั่นใจ
อ๋อผมมาซื้อแล้วครับผมติดต่อกับเสียโดยตรงเลยครับ
ติดต่อกับเสียโดยตรงเลย
ได้ครับตามเบอร์โทรนี้เลยครับ
อ๋อ โอเคทางนั้นเดี๋ยวผมขอไปดูแปลงอื่นก่อนเนาะ
เออท่านมาเดินซื้อที่ซื้อนี่ว่าแล้วรถเราไปไหนอะรถเราอะ
อะไรตาม รถเราอะไรกูนั่งรถเมล์มา
นั่งรถมีมา
บางครั้งเราต้องมองการไกลมาดูไว้ก่อนมันราคามันถูกใช่ไหม
อืม
ถ้าอีกไม่กี่วันอาจจะมีคนมาจับจองก่อนแล้วก็โอ้โหขาดโอกาส
อ๋อครับ
ถ้าเรามาจองได้หรือมาซื้อก่อนได้เพื่อนก่อนเพื่อนเนี่ย โอกาสมันจะโตขึ้นไงตาม
โอ้ได้กำไรเยอะเนาะ
ถามว่ากูมีเงินซื้อไหม
อู้ท่านนี้การไกลนะ มีไหมท่าน
กูอาจจะไม่มีตัวนี้นะ แต่เมียกูมี
นี
ไร่ละ3.5 ล้านนี่
่ 3.5 ล้าน
แค่นี้ก็พอได้อยู่แต่
ครับไป
อยากดูอีกแปลงข้างในนะ
ไปดูต่อท่าน
ข้างในน่าจะราคาถูกกว่านี้นะ
น่าจะถูกกว่า นี่ไง
อยากดูหลายๆแปลงนะเอ้ยถามคนนี้ เฮ้ยครับครับขออนุญาตผม
ดีกว่าทำกันดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีผมอยากถามว่าถ้าผมจะมาซื้อที่ของเสี่ยบุญชนะติดต่อใครได้ครับเนี่ย
อ๋อ สามารถติดต่อโมได้เลยค่ะเป็นลูกสาวคุณบุญชนะค่ะ
อันนี้คือเป็น อ๋อลูกสาวเสี่ยบุญชนะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ไร่ละ3.5 ล้าน
อันนี้ปกติอะค่ะ
ใช่ไหมครับ
เราจะขายตารางวาละ10,000จะอยู่ที่ไร่ละ4 ล้านค่ะ
4 ล้าน
แต่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นค่ะ เหลืออยู่3.5 ล้าน
อุ้ย3.5 ล้านเอง
ใช่ค่ะ
ที่สวยนะ
สวยมากค่ะพี่ติดถนนสุขุมวิทด้วย
อ๋อแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมีไหมแถวนี้
มีวัดหงส์ทองค่ะ จะไปทางนั้นประมาณ9 กิโลค่ะ ก็ถึงแล้ว
วัดหงส์ทองอ๋อ
ค่ะ
ครับผมแล้วผมสามารถทำนิติกรรมสัญญากับคุณโมได้เลยไหมนี่
อ๋อไม่ได้ค่ะก็คือโมทำหน้าที่มาแนะนำลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่าพี่สนใจแล้วจะซื้อจริงๆอะค่ะเราจะกลับไปทำที่ออฟฟิศ
อ๋อ
โดยที่มีพ่ออยู่ด้วยค่ะเพราะว่าพ่อเป็นเจ้าของ
อ๋อใช่ถ้าอย่างนั้นอุ่นใจหน่อยการทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยผมก็อยากทำเจ้าของจริงๆ
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่จะมามอบอำนาจ มอบฉันทะอะไรผมไม่เอา
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเนาะอ๋อถ้างั้นก็ที่อยู่ตามที่ป้ายติดไว้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าโทรมาตามเบอร์ที่ป้ายก็ได้ค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นผมรบกวนคุณโมแค่นี้ผมจะไปหาเสียโดยตรงดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ
ครับผมจะไปดูที่
ได้ค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผมครับ ไปตาม
ไปครับ
แปลกเนาะ
ทำดีดี
เรามาซื้อที่เนี่ยกูเดินมาเลยนะ
ผมก็ยังว่าอยู่เลยเดี๋ยว
3.5 ล้านใช่ไหม
จิบจิบท่าน
มึงมียาเส้นสักไหมขอยาเส้นนะ
อย่าเส้น
เราหิวแล้วเดินมาไกล
You're listening to DJ PP.